โอ้ทุกคนเราได้ตัวนี้มาโอ้ทุกคนเราได้ Mythic โอ้ไม่ใช่ Mythic นี่คือระดับ Paradise โอ้ทุกคน <laughs> Paradise คือไข่ใหม่ที่อยู่สูงกว่า Mythical โอ้ วัดห้าสิบล้าน <laughs> มี Octopus อยู่อือ มีเจ้าตัวนี้ด้วย โอ้นี่คือตัวเรืองแสงโอ้พระเจ้ามีคาปิบาร่า <laughs> มีนี่ด้วยนกแก้วแล้วก็ Octopus นี่คือหายากสุดอือหืออ่าถ้าเป็น Robux ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux ว้าวว้าว <laughs> มาทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่กันเยอะๆเลยดีกว่าตอนนี้เหลือห้านาทีจัด Robux มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันนะครับ <laughs> เอามาสักกี่ฟองเดียวเอาสักยี่สิบฟองมา Octopus อาจจะมาก็ได้นะครับ มา Robux มาเลย Robux มาเลยนะครับรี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 บเหลือห้านาทีเองเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวถ้าผมสุ่มไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปกันนะครับว่าเจ้าสัตว์ใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็ความสามารถแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างที่ขี้โกงหรือว่าที่แบบมหัศจรรย์มากๆนะครับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้นคลิปเรามาเปิดสัตว์เลี้ยงกันก่อน <laughs> ระดับแบบสูงสุดเลยนะนี่คือ Paradise Summer Egg หรือว่าไข่ใหม่นั่นเองโอ้ยดวงดีมากเลยมาตอนช่วงไอ้นี้ช่วงที่แบบ เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้เลยนะอัปเดตมาตอนสามทุ่มนะไอ้นี่คือเพิ่งรีไปแค่สี่รอบนะครับ Paradise มาพอดีเลยนะครับก็ถือว่าดวง <laughs> ทำอะไรก็ดีจริงๆครับช่วงนี้เดี๋ยวต้องเผื่อ Robux ไว้นิดนึงนะเอาไว้เปิดแบบ skip นะครับเพราะว่าเราจะไม่รอกันนะครับเราจะ skip ไม่หมดเลยนะฮะผมว่านะเจ้า Octopus เนี่ยน่าจะขี้โกงมากๆแน่นอนเลยนะครับพาราพารา Paradise เนี่ยเก้าเก้าฟองอยู่โอเคการเร่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะการเร่งใช้เวลาห้าสิบ Robux มั้งนะครับ ห้าสิบ Robux สิบผลก็ห้าร้อยอ่ะสักสิบห้าฟองอ่ะสักสิบห้าฟองนะครับลืมปิดเพลงปิดเพลงแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวลิขสิทธิ์ออกเรียบร้อยโอ้ปิดเพลงปุ๊บไม่มีเสียงแม้แต่การซื้อมาให้ มันเกิดอะไรขึ้นอืมสิบสามฟองครับตอนนี้เหลือสามสี่โอเคสามนาทีอ่าอีกสักอีกสักสองฟองสิบสี่ฟองแล้วนะครับเหลือสามนาทีสามสิบวิโอเคฟองสุดท้ายโอเคเดี๋ยว Robux ไม่พอนะครับ สิบห้าฟอง skip ไหมหมดเลยนะครับอ่า Paradise โอเคนี่ลักษณะก็ประมาณนี้เป็นไข่สีทองนะครับไข่ทองคำเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมาดูให้ชัดสิว่าเป็นไงบ้างตัวแรกเนี่ยก็คือเจ้านกกระจอกเทศตัวนี้ผมคิดว่า rare ที่สุดด้วยนะไม่ใช่ครับ <laughs> คือมีออร่านึกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ครับนี่คือนกกระยูงคาปิบาร่าอ่ะคาปิบาร่าเนี่ยน่าจะมานะครับเอ่อ Scarlet Macaw นะครับตัวนี้น่าจะเป็น mutation ใหม่แน่เลยใช่ไหมตัวนี้คือ mutation ใหม่ครับ Mimic Octopus ไอ้นี้ไม่รู้เลยครับทุกคนอันนี้คาดเดาไม่ได้ นะครับ อ่ะสิบห้าฟอง Octopus จะมาไหมนกแก้วจะมาหรือเปล่าโอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันวันนี้เรามาคลิปแรกโดยการเปิดไข่เพราะว่าไข่มาพอดีนะครับ ดวงดีจริงๆนะครับเดี๋ยวสรุปอัปเดตนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้านะไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ <laughs> ไอ้ข้างบนนี่ทุกคนเห็นไหมนี่คืออีเวนต์เจ้าผักวน loop นะครับอีเวนต์ตรงกลางนั่นเองเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในคลิปหน้านะครับว่าเล่นยังไงเป็นยังไงบ้างฟาร์มอะไรได้บ้างนะครับโอเคไป ทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าอ่ะแต่ว่าก่อนจะไปกันนะครับในคลิปก่อนนะครับผมแจก raccoon และก็ยังจะแจกต่อไปนะครับผู้โชคดีที่จะได้ raccoon ของคลิปก่อนนะครับนี่เลยคนนี้นะครับ <laughs> ถึงจะเขียนชื่อผิดเล็กน้อย Roblox และก็ชื่อตัวเองนะครับแฮชแท็กกด sub แล้ว แล้วก็บอกเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงอยากได้ raccoon นะครับโอเคน้องลุงน้อยนะครับ add เพื่อนเรียบร้อยนะครับรับ add เพื่อนผมด้วยนะและเดี๋ยวผมจะให้ไปนอกรอบนะครับจะให้ raccoon เลยนะฮะทุกคนก็สามารถเล่นกิจกรรมนี้ง่ายๆนะครับกด subscribe กดไลค์คลิปนี้แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองเข้ามานะครับเหตุผลว่าทำไมอยากได้ raccoon แค่นี้นะครับแจก raccoon ทุกๆวันเลยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเฮ้แป๊บหนึ่งนะร้านบิวปกรณ์นะครับผมใคร <laughs> ใครที่ไม่อยากจะเล่นดวงแบบนี้นะครับแก้ปัญหาด้วยเงินก็ร้านบิวปกรณ์นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยราคาถูกปลอดภัยแน่นอนนะครับขอบคุณมากเลยนะอ่ะรบกวนแค่นี้ไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่า Paradise ใช้เวลา <laughs> หกชั่วโมงเลยเหรอ skip เท่าไหร่นะพอไหมเนี่ยเงิน skip โอ้ห้าสิบ Robux เป๊ะเลยครับที่ผมคำนวณเอาไว้อืมพอพอดีเป๊ะๆเลยสิบห้าฟองวางตัวเดียวเดียวเดียวล้วนๆ สิบสี่ตัวละครตัวแรก ดูหน่อยสิ ตัวอะไร อืม โอ้ โอ้เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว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 อืม อืมอืม โอ้สัตว์เลี้ยงเกือบ rare ที่สุดในอัปเดตนี้ มาแล้วครับ โอ้โหนี่ครับเปิดแบบเดี่ยวๆเป็นไง <laughs> เปิดแบบเดี่ยวๆเงียบๆนะครับเรียบร้อย มาแล้วครับอ่ะความสามารถเดี๋ยวค่อยว่ากันนะกับตัวที่ผมเปิดได้แล้วก็สรุปทุกตัวในเกมเลยนะท้ายคลิปท้ายคลิป เรามาเปิดก่อน ทีละตัว สองตัวสอง <laughs> อ่าอ่าไปไปไป what แปดเปอร์เซ็นต์สองตัวโอ้โหสูตรนี้ดีมากๆครับผม ดีมากๆ <laughs> เดี๋ยววันนึงมันดู spoil ได้นะทุกคนเอามาบังก่อนอะ โอ้โห เมื่อกี้เห็นแวบๆเมื่อกี้เผลออ่านไปแวบๆนะครับเป็นทำให้อ่าผลไม้เป็น mutation mutation อ่านกแก้ว mutation นกแก้ว <laughs> มัน mutation อะไรเนี่ยโอ้โห มารอบนี้ไม่มี spoil เป็นอะไร โอเค อันนี้คือ basic นะครับ นะรอบนี้วางสักสองอันนะโอเคเรียบร้อย เปิดเลย อือฮึ อีกฟองหนึ่งด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเต็มพอดีโอเคขายของแป๊บหนึ่งอ่าเจ้าพึ่งก็ขายหมดเลยนะโอ้ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นพายุมาครับโอ้ <laughs> นะครับอัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอัปเดตไว้ครั้งหน้านะคลิปหน้าอัปเดตนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับโอ้โหอ่าโอเคขายประมาณนี้ไปเปิดกันต่อครับผมอันนี้คือสภาพอากาศพายุรุนแรงแน่นอนเลยมีทอร์นาโดด้วยนะอ่า spoil คร่าวๆไปก่อนนะครับโอ้น้องตัวเล็กได้หมดหมดทุกตัวแล้วนะขาดเอ่อเจ้า octopus และก็คาปิบาร่า octopus หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ค่อยหวังนะมันยากนะครับอยากได้คาปิบาร่าคาปิบาร่ามาไหม คาปิบาร่า คาปะปะปะคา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 ปี <laughs> เหมือนน้ำประปานะเมื่อกี้น้ำประปาน้ำประปาน้ำประปาเปิดเลยน้ำประปา น้ำประปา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 ไม่มาเลยเหรอ โอ้ ปวดโอ้ โอ้เดี๋ยวโอ้ โอ้ what ฮะตัวที่โหดที่สุดในอัปเดตนี้ มาแล้วครับ มาแล้ว นกนกแก้วสองตัวมาหมดแล้ว คาปิบาร่าที่ผมอยากได้คาปิบาร่าที่ผมอยากใส่ มาแล้วคาปิบาร่ายังไม่มาเลย <laughs> มาแต่เนี้ย มาแต่ octopus โอ้โห เมื่อกี้มือชนกำแพงด้วย <laughs> ดีใจเกิน <laughs> ไหนอยู่ไหนล่ะ ว่าวันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันอะไรเนี่ยแป๊บเดียวครับไอ้นี่ก็มาขายเปิดแป๊บเดียวก็ได้คาปิบาเออไม่ใช่ไม่ใช่คาปิบาร่าได้เจ้า octopus ผมอยู่ไหนได้เจ้านี้ได้เจ้า <laughs> ได้ Mimic octopus วัดแล้วตัวอย่างใหญ่ครับทุกคนโอ้โห สัตว์เลี้ยงที่โหดที่สุดในอัปเดตนี้ครับ <laughs> ผมมีเรียบร้อยโอ้โห ดวงอย่างดีอ่ะ โอ้คาปิบาร่าผมยังไม่มาเลยคาปิบาร่ามาเถอะ มายังโอ้ คาปิบาร่าโอ้โหเหลือหกฟองครับ <laughs> ไม่คิดว่าจะมาทุกคนโอ้โห วันนี้นะครับดวงดีแบบน่ากลัวมากคือไข่ก็มาขายใช่ไหมเปิดสิบห้าฟองแล้วได้เลยแล้วคือนกแก้วก็มาสองตัว นกแก้วก็คือแบบ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับอันดับสองหายากกับกันคาปิบาร่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มาเลยนะครับ <laughs> โอ้ยนี่คือผลดีนะครับที่ที่ผมแจกและคูณใช่ไหม <laughs> มันเป็นการทำบุญทำบุญอ่าลงทุนในการทำบุญเหรอเนี่ย <laughs> โอ้โหโอ้โหอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับสัตว์เลี้ยงทุกตัวน่าจะครบนะคาปิบาร่าก็น่าจะมานะครับหรือว่าไม่มา อ่ามาครับ <laughs> ครบเลยครับครบโอ้โหตัวใหญ่ด้วย โอ้ วัดนกแก้วอีกตัว ฮะ ครับครับครับผม <laughs> ผมนี่มันเทพเจ้าจริงๆเลยอ่ะโอ้ <laughs> โอ้ โอ้ครับผม <laughs> อ่าสองอันนี้ โอ้สัตว์เลี้ยงเต็มคาปิบาร่ากดหัวใจก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวขายผิดนะครับ <laughs> และสองตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับเอาละอะไรออกมาก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ว่าแล้วครับ อ่าโล่งครับโล่งโอ้โห โอ้โห ทำบุญทำบุญด้วยอะไรครับเนี่ยอืม ทำบุญด้วยอะไรครับเนี่ย อ่ะไปเดี๋ยวเราไปสรุปสัตว์เลี้ยงกันนะครับ <laughs> ว่า แต่ทุกตัวที่เข้ามาใหม่ทำอะไรได้บ้างเอาละเอาละน้องเอ่อโรซี่นะครับ <laughs> อ่าชื่อ <laughs> ชื่อออโตปุสผมเองนะครับ ทุกๆยี่สิบนาทีเนี่ยเขาจะเลียนแบบและก็แสดงความสามารถของสัตว์ของเจ้าตัวอื่นๆนะครับแล้วก็จะแสดงความสามารถของเจ้าสัตว์นั้นโอ้ เดี๋ยวโอ้ not bad นะผมคิดอยู่ถ้าสมมุติเขาเลียนแบบอ่าเจ้าเจ้ากบอะที่จะทำให้โตต้องใช้เวลาห้าสิบนาทีแต่นี่คือแค่ยี่สิบนาทีก็ได้โอ้เหมือนเจ้าเนี้ยราชินีผึ้งอะโอ้ใช้ได้เลยครับตัวนี้อ่ะฮะแล้วถ้าเป็น raccoon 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 เขาเอ่อกี่วินาที raccoon โอ้ raccoon ก็ยังเร็วกว่านี่ raccoon เขาจะก๊อป raccoon ครับก๊อปความสามารถของ raccoon แล้วก็แสดงความสามารถของ raccoon โอ้น่ารักมากเลยน่ารักอะโอ้โหน่ารัก <laughs> แค่น่ารักก็พอนะครับอือฮึประมาณนี้เลียนแบบโอ้โหดวงดีจริงๆ <laughs> ส่วนเจ้านกแก้ว <laughs> ที่ผมได้มาสามตัว <laughs> ได้มากกว่าคาปิบาร่าอีก <laughs> อะไรเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ กี่โมงเนี่ยทุกๆนะครับสิบสองนาทีมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ผลไม้เนี่ยใกล้ๆเนี่ยติดติดวา verdant ติด verdant ติด mutation นกแก้ววัดว้าวโอ้โห ก็คือไปไกลกว่าเดิมอีกนะซึ่งเขาบอกว่าเจ้า verdant เนี่ยจะคูณสี่เลยนะแต่ว่าถ้าสมมติติด sunshine มาด้วยอันนี้ไว้ในคลิปหน้านะครับอัปเดตว่ามีอะไรอีเวนต์อะไรมาบ้างอีเวนต์ sunshine มาบวก verdant เนี่ยก็จะคูณสิบแปดโอ้ เป็นการคูณแบบซ้อนทับแล้วก็ซ้อนทับอีกทีหนึ่งครับทุกคนโอ้โหขี้โกงมากเลย <laughs> ขี้โกงมากเลยส่วนเจ้าคาปิบาร่าครับอ่ะคาปิบาร่าแล้วก็เจ้านกกระยูงแล้วก็นกกระจอกเทศคาปิบาร่าเรียงลงมาครับผมเจ้าคาปิบาร่าเนี่ยจะทำให้เอ่อสัตว์เลี้ยงภายในระยะของเขาเนี่ยไม่หิวและก็ให้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมากขึ้นนะครับ สามจุดหกศูนย์ เลยนะถือว่าเยอะกว่า raccoon เยอะนะครับเพราะว่า raccoon เอ้ยไม่ใช่ raccoon เจ้าเอ่อนกฮูกนะครับนกฮูกเนี่ยให้ศูนย์จุดเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่ากับการเขามีระยะนะครับก็คือถ้าเกินระยะความสามารถก็จะใช้งานไม่ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าจะถ้าจะให้แนะนำเนี่ยต้องคาปิบาร่าทั้งสวนนะครับซึ่งเขาก็จะช่วยกันนะครับไม่ให้หิวข้าวแล้วก็เลเวลเนี่ยก็จะเติบโตอย่างไวมากๆนะครับอายุของเขานั่นเองโอ้ นี่ไงเจ้านกแก้วเมื่อกี้ขึ้นบอกว่าทำให้เป็น mutation อันไหนไม่รู้อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาไว้คลิปหน้านะวันนี้มาสรุปสัตว์เลี้ยง <laughs> แล้วก็มาโชว์ความดวงดีของเรานะครับเอ่อแล้วก็ตัวต่อไปนกกระจอกเทศเนี่ยเวลาเราเปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยสัตว์เลี้ยงที่เปิดออกมาเนี่ยจะเวลหนึ่งถึงเวลสี่นะครับแล้วแต่ความหายากของเขาก็คือเปิดปุ๊บนะครับใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บก็จะเวลสูงขึ้นเลยนี่คือนกกระยูงนะครับทุกๆสิบนาทีเนี่ยเขาจะผัดขนนะครับและสัตว์เลี้ยงที่ใช้งานอยู่ทั้งหมดในระยะเอ่อสิบห้า stud เนี่ยจะเขาเรียกว่าจะลด cooldown หกสิบโอ้หกลด cooldown หนึ่งนาที เหมือนในเนี้ยเหมือน Queen Bee เหมือนกันนะเหมือนเจ้าตัวเล็กๆแต่ว่าก็ถามว่าเก่งไหมอะหรอเขาบอกว่าลดลดแบบทุกตัวที่อยู่ใกล้ๆเขาเลยผมคิดว่าเก่งครับผมเพราะว่าถ้าสมมติมีและคูณเยอะๆสักเจ็ดตัวแล้วตัวนี้เข้าไปตัวหนึ่งเนี่ยคือลดทีเดียวก็คือเยอะมากๆนะแต่ว่าก็ใส่และคูณแปดตัวแหละดีกว่า <laughs> ที่ผมคำนวณเร็วๆแบบเมื่อกี้นะมันก็ลดได้ไม่ไม่เท่าและคูณอีกตัวหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคใช้งานได้นะใช้งานได้ถือว่าเริ่มต้นมาโอเคมากๆอ่ะ <laughs> เอกของ Paradise ครบหมดเลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกับไข่อีกสอง egg นะครับที่เข้ามาอันนี้ไม่ค่อยเวอร์วังนะเพราะว่ามีแบบ common summer egg นะครับแบบเป็น common กับ rare เท่านั้นนะครับไม่ได้มี mythic egg มาใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมอีกนิดเดียว <laughs> เพราะว่าอันโหดๆเนี่ยมีหมดแล้ว <laughs> ดวงดีจริงๆเลยตัวเราอ่ะส่วนตัวที่เหลือนะครับประมาณอีกแปดตัวนะครับมีเจ้าปลาดาวนะครับปลาดาวบอกว่าคุณจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมากขึ้นแค่นั้นนะครับเหมือนนกฮูกเลยเจ้าปูบอกว่าเขาเนี่ยจะไปหาผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเป็นบางครั้งบางคราว <laughs> แล้วก็ไปบีบนะครับไปไปไถเงินอะไปไถเงิน <laughs> แล้วก็เงินคนนั้นนะครับก็จะให้เราวัดตัวอะไรเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะครับว่าตลอดกี่นาทีนะเป็นบางครั้งบางคราวนะครับเขาบอกมาแบบนี้โอ้โหเริ่มต้นใหม่ก็ถือว่าโอเคนะ <laughs> เอาไปเนี่ยเอาไปไถเงินสุลต่านคนรวยๆโอ้ตัวนี้เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะขุดใช่ไหมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เมล็ดนะครับ เอ่อเอ่ออยู่เอ่อเขาเรียกว่าที่อยู่ในระดับเดียวกันอ่ะแปลภาษาไทยอีกทีนึงอ่ะการขุดต้นไม้ก็คือขุดออกเนี่ยมีโอกาสที่จะทิ้งเมล็ดพันธุ์เทียบเท่าแสดงว่าถ้าเราโอ้โหเดี๋ยว <laughs> ถ้าเราขุด เอ่อระดับ ดี วาย มีโอกาสได้ Candy Blossom หรือเปล่า Candy Blossom เขาเป็นระดับ ดี วาย ใช่ไหมแล้วถ้าสมมุติเราขุดพวกจำพวกแบบ เนี่ย อันนี้เอามามาพอดีด้วยโอ้ขอบคุณมาก <laughs> มาพอดีโอ้โหเอ้าไม่รู้อันนี้ไม่รู้โอ้แต่เขาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะแค่บอกว่ามีโอกาส แล้วก็อยู่ในระดับเดียวกันด้วยนะก็คือ ดี วาย ก็จะได้ ดี วาย อันใหม่โอ้ วัด ไม่มันมันไม่ทำงานกับผลไม้อย่างเช่นเราเอาเอาเจ้านี้เนี่ยไปขุดนะครับขุดผลไม้เนี่ยไม่ work นะไม่ work นะครับผมก็คือผลเจ้าเมล็ดเนี่ยก็จะไม่ออกมาแต่กับการถ้าขุดแบบทั้งต้นไปเลย <laughs> ก็จะได้ seed ใหม่ แต่ว่ามีโอกาสไม่ติดเยอะนะครับ โอ้ แล้ว Candy Blossom จะได้ไหม ไม่รู้ครับ ต้องรอให้เจมส์ <laughs> บอก โอ้โห โกงมาก อ่ะ แล้วก็ ห้า ตัวสุดท้ายนะครับ มีฟลามิงโก้ มีเอ่อเจ้าตัวนี้ มีเต่าทะเล มีอูราอูตังนะครับ แล้วก็มีเจ้าแมวน้ำมาที่ฟลามิงโก้ก่อนเลย ฟลามิงโก้บอกว่าบางครั้งเขาเนี่ยก็ยืนขาเดียวนะครับ แล้วก็ต้นไม้ใกล้เคียงของเขาทั้งหมดเนี่ย ก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วแบบน่าเหลือเชื่อ อืม อันนี้ก็คือไม่บอกเหมือนกันนะ ว่ากี่นาที เจ้าตัวนกกระทุง <laughs> ไม่รู้นกอะไรทำให้พืชประเภทอ่า tropical เนี่ย หรือว่าป่าดิบชื้นใช่ไหม tropical คือประเภทอะไรไม่รู้นะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นแบบว่าผลใหญ่มากขึ้น แล้วก็มีโอกาสเป็น mutation อื่นมากขึ้นนะครับ อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าผลใหญ่อาจจะมี bug ในอนาคตนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เต่าทะเลอ่ะอันนี้ต่างกับเจ้าเต่าปกติยังไง เต่าทะเลบอกว่าบางครั้งเนี่ยเขาจะแบ่งภูมิปัญญาให้กับสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งนะครับ แบบสุ่มแล้วก็จะได้ เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็โอ้มีความสามารถอันที่ สอง ด้วย Water Splash Water Splash ครับอันนี้บางครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ผลไม้ใกล้เคียงอ่ะติดเปียกอ๋ออันนี้ธรรมดาใช่ไหมอือเจ้าราอูตังนะครับมีโอกาสช่วยให้เราเวลาแบบว่าเอาไปคาบของเนี่ยจะไม่เสียวัตถุดิบอุปกรณ์ อันนี้ดีมากนะ อย่างเช่นเราใช้ Sprinkler Master ใช่ไหมก็อาจจะไม่เสียนะครับ ถ้าใส่อุราอูตังเยอะๆ อืมดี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 และตัวสุดท้ายนะครับ เจ้าแมวน้ำเมื่อขายสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เอ่อกลับมาเป็นไข่ <laughs> ไอ้เจ้าตัวที่แบบตอนที่ผมสรุปอัปเดตคลิปก่อนเนี่ย ผมไม่ชอบเลยนะ ผมงงมากว่ามันดีตรงไหนใช่ไหมแต่กลับกันถ้าคุณได้แบบอย่างเช่นแบบได้เจ้าตัวที่อ่อนต่อยที่สุดอะถ้าคุณขายใช่ไหมกลับมาเป็นไข่ คุณก็มีโอกาสที่จะเปิด แล้วก็ออกมาเป็นแบบระดับที่สูงกว่าได้ทุกคน <laughs> ตัวนี้ขี้โกง ตัวนี้ขี้โกงมากทุกคน อือหือโกงสุดๆอ่ะทุกคนคิดว่าไงนะครับ อัปเดตนี้สนุกไหม ประมาณนี้นะครับลาไปกับน้องออโตบุสนะครับ <laughs> เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ โอ้โหดวงดีเกินสุดยอดสุดยอด